ห้า บทเรียนและเทคนิคที่ช่วยหลอกสมอง เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น หนึ่ง เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทีละเล็กทีละน้อย Micro Habits การตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ง่ายจะช่วยให้สมองไม่รู้สึกต้านทาน และเมื่อทำซ้ำๆสมองจะเริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลงเช่นตั้งเป้าหมายอ่านหนังสือวันละ ห้า นาที หรือออกกำลังกายวันละ สิบ นาทีสมองจะเริ่มปรับตัว และคุณจะทำได้มากขึ้นในระยะยาว สอง ใช้การจินตนาการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ การสร้างภาพลักษณ์ตัวเองในรูปแบบที่ต้องการในจินตนาการจะช่วยกระตุ้นสมองให้เชื่อว่าคุณสามารถเป็นคนแบบนั้นได้เมื่อจินตนาการว่าเรากำลังทำสิ่งที่ดี และสำเร็จสมองจะช่วยส่งเสริมพฤติกรรมให้เกิดขึ้นจริง สาม ปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหากคุณต้องการเปลี่ยนตัวเองควรเริ่มจากการปรับสภาพแวดล้อมให้ส่งเสริมพฤติกรรมใหม่ เช่นถ้าต้องการออกกำลังกายบ่อยขึ้นลองวางอุปกรณ์ ออกกำลังกายไว้ในที่ที่มองเห็นง่าย หรือเปลี่ยนเส้นทางเดินไปทำงานเพื่อให้มีโอกาสเดินมากขึ้น
Four. ให้รางวัลกับตัวเอง Positive reinforcement.
การให้รางวัลตัวเองเมื่อทำพฤติกรรมดีๆสำเร็จจะช่วยกระตุ้นสมองให้เรียนรู้ และจดจำพฤติกรรมนั้น เช่นหลังจากออกกำลังกายเสร็จคุณอาจให้รางวัลตัวเองด้วยการดูหนังที่ชอบสมองจะเริ่มจดจำและเชื่อมโยงการกระทำที่ดีเข้ากับความพอใจ ห้า ตัดความคิดเชิงลบและฝึกความคิดเชิงบวก เมื่อเรารู้สึกท้อแท้หรือคิดเชิงลบสมองจะสั่งให้เราหยุดพยายามเปลี่ยนแปลงให้ฝึกพูดกับตัวเองด้วยความคิดเชิงบวกเช่น ฉันทำได้ หรือนี่เป็นแค่ช่วงเวลาที่ยาก การทำซ้ำๆจะทำให้สมองเริ่มเชื่อและสนับสนุนการพัฒนา